ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ เพื่อร่วมกิจกรรมที่ทางเขตมีนบุรีเขาจัดนะคะ โดยจะมีกสนของเขตมีนบุรี จัดขบวนมาเพื่อที่จะลงเรือจากที่นี่นะคะ ไปถึงไปล่องเรือจนถึง เขต เขตมีนบุรีทางนู้นเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปชมกันว่าบรรยากาศสองฝั่งคลองมันจะเป็นยังไงค่ะ
เป็นอาคารสองชั้น เป็นศูนย์อาหารทั้งสองฝั่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาแล้วนะครับก็มาหาซื้อสินค้า ในตลาดน้ำ
ทีมงานกระทงมาหน้ามาหน้า ทีมงานปล่อยกระทง
หลานค่ะหลานป้าเอง
หลานป้าเองอ่ะโฆษณาไป
สกอยู่ไหน สกอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่หน้าป้ายตลาดขวัญเรียมนะคะเราจะเคลื่อนไปนะคะตามขบวนเข้าไปกันค่ะ
ไปละสี่สิบบาทครับคุณพี่
เดินทางจากตลาดน้ำขวัญเรียมไปที่วัดแสงสุขนะคะไอ้วัดแสงสุข
นะครับ นะครับ ระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับ นะครับคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้องที่เดินร่วมขบวนไป
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกเดินทางจากตลาดน้ำขวัญเรียมไปที่หลังวัดแสนสุขนะคะเดี๋ยวเราจะชมสองฝั่งคลองกันนะคะว่าบรรยากาศยามเย็นในวันลอยกระทงเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไปด้วยกันเลยค่ะ
คุณแม่คุณพี่น้อง ที่เดินทาง ไป นะครับ ที่ตลาด
และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับท่านสสพิธานะคะมีชัยนันท์เป็นผู้จัดงานนี้จัดงานครั้งนี้ขึ้นนะคะยังไงเราขอทราบรายละเอียดจากท่านเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทราบว่างานวันนี้ ท่านเป็นตัวหัวใหญ่
งานวันนี้เนี่ยฮะโดยชมรมคนรักเมืองมินนะครับร่วมกับทางกศนและก็การท่องเที่ยว รวมถึง พ่อค้าประชาชนข้าราชการเนี่ย ได้จัดการสืบสานประเพณีลอยกระทงนะครับ ก็ ในสองส่วนก็คือส่วนที่ตลาดน้ำขวัญเรียนวัดเพ็ญวัดอยู่ได้ แล้วก็ล่องเรือนะครับ ไปที่หน้าเขตจะมีการบริการเรือฟรีในส่วนหนึ่งมีประกวดกระทงมีประกวดนางนพมาศธิดานพมาศนะครับ แล้วก็มีการแต่งประดับทองซึ่งถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงในส่วนของพื้นที่มีนบุรีนะฮะ และมียิงพลุมีกระทงสายต่างๆนะครับอันนี้ก็น่าสนใจและก็น่า ร่วมนะครับ
วันนี้
เออวันนี้ก็ตกประมาณสักเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืน
เรามีจุดลอยกระทงพิเศษ
ก็ก็จะมีการลอยกระทง ลอยกระทงนะครับหลายจุดซึ่งก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวการแสดงต่างๆ
นี่คือขบวนแห่ใช่ไหมคะท่าน
นี่คือขบวนแห่ครับ
ขบวนแห่ที่ไหนคะ
ที่หน้าสำนักงานเขตมีนบุรีนะครับ
ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาออกก่อนเดี๋ยวเราค่อยๆตามไป
ค่ะและลำข้างหน้านี้จะเป็นลำที่มีการแสดงอยู่ในเรือนะคะเดี๋ยวเราผ่านแล้วเราจะดูกันนะว่าว่าในเรือนั้นมีการแสดงอะไรนะคะ มาชมพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โหมันใหญ่ขนาดนั้น ไปหลังหน่อยไปหลังหน่อยไป ไป ไปอ่ะ ข้ามไปหน่อยอ่ะ ภาพ ภาพไม่ดีนะ นี่เดี๋ยวไปตัดต่อ แปดหนึ่งแปด เก้าเก้า เก้าเก้า มารุด
อาจารย์สุพจน์ไปไหนจะฟังปลา
ไปเที่ยวหน้าเขตได้ ไปไปเที่ยวหน้าเขตไปดูประกวดกระทงนพมาศไป เราไม่เอาไปมา เที่ยวหน้าเขตได้
<laughs>
จอดจอดออกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเก็บภาพหน่อย ตอนของท่านจะรับท่านมาหาเสียงขับเรือมาเนี่ย ขับเรือมาแล้วก็จอดเนี่ยจะมีท่าเรือ แต่ตอนของงบมาเนี่ยจะตัดท่าเรือเนี่ยท่าเรือข้างหลังเนี่ยจะตัด ตัดไม่ได้ ผมขอไว้ก่อน ถ้าไม่เอาเรือมาไม่เป็นไร
เดี๋ยวจอดตรงนี้หน่อยแล้วเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปเก็บภาพบนสะพานไล่ลงมา ตรงนี้
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าเขตสำนักงานเขตมีนบุรีแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่จะมีจะมีการแสดงนะคะ แล้วก็จะมีการประกวดนางนพมาศเป็นไฮไลท์ของงานนี้นะคะยังไงเดี๋ยวเราไปเข้าไปชมกันว่า รูปแบบของงานเป็นยังไงกันบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ
ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรือพัง ไปครับเชิญนะ
ทงนะครับ ซึ่งมีทั้งประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ภายในงานของบริเวณ เขตมีนบุรีนะคะสำนักงานเขตมีนบุรีแล้วนะคะ
วันนี้ชมรมคนรักเมืองมีนได้รับเกียรติจากท่านปศุสัตว์จังหวัดตราดคุณหมอเยาวนิชบุรีรักษา
มีเวทีอยู่นะคะ เห็นเมื่อกี้พิธีกรเขาพูดถึงเรื่องการประกวดกระทงกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
มาร่วมเป็นประชาสัมพันธ์กับพวกเราด้วยนะครับ
กระทงที่ส่งเข้าประกวด
ค่ะถือว่าเป็นคนเมืองมินนะคะโดยชมรมคนรักเมืองมินเนี่ย
หน้าตารูปร่างเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยค่ะ
ได้สร้างเราขึ้นมาด้วย
และนี่ก็คือกระทงนะคะที่ส่งเข้าประกวดนะคะว่า
ได้แสดงเป็นลำเรือ และที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่กันว่ากระทงพวกนี้เนี่ย ใครส่งเข้าประกวดกันบ้างนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ
ครับก็เป็นการแสดงของน้องๆซึ่งได้เคลื่อนจากท่าน้ำวัด
สวัสดี ทราบว่าเป็นกระทงจากที่ไหนคะเนี่ย
บำเพ็ญเหนือเข้าสู่สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
อะไรนะคะ
โรงเรียนวัดทอง
ค่ะ
นะครับ
สำริด
ก็
อ๋อวัดทองสำริดนะคะ
เดี๋ยวท่านประธานชมรมเนี่ยจะได้เดินชมเพื่อรอ
คุณครูใช่ไหมคะนักเรียน
เดินชม
ที่จะ
นักเรียนเป็นคนทำ
งาน
ต้อนรับและก็เตรียม
ไหมคะเนี่ย
คุณครูค่ะ
รอประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
คุณครูทำเหรอคะคุณครูทำกันเองเลยนะคะ
สำหรับงานสืบสานประเพณีลอยกระทงเมืองมีนจิตทองในวันนี้ครับ
อันนี้เป็นกระทงอะไรเอ่ยคอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะเมื่อ
ค่ะความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์
มาเที่ยวชมงานแล้วนะคะ
ภายในนี้จะเป็นเอ่อผัก
ไปซื้อคูปองนะคะ
อนุรักษ์พันธุ์อนุรักษ์โครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชค่ะ
เออภายในกระทงก็เลยจะมีแต่
ใช่มีแต่พืชผักแล้วก็
ครับตอนนี้ ท่านคณะกรรมการบริหารชมรมหัวหน้าส่วนราชการ
ทำนานไหมคะ
สี่ห้าวัน
ต่างๆนะครับท่านก็
สี่ห้าวันเลยแต่ยังสดและ
เย็บแบบ
เดินขึ้นมาแล้วนะครับ
สวยเลยนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า
เย็บแบบ
อ๋อเย็บก่อนแล้วก็
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็
เราจะเย็บ
ในการ
เรียนเชิญทุกท่านที่อยากจะนั่งเรือล่องเรือนะคะ
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ครับในการเดิน
เป็นใบแก้วค่ะ
ใบแก้วนะคะ
ทางทางเรือท่านก็จะได้นั่งพักรอฝ่ายต้อนรับก็จะได้
โอ้ย นานถึงสี่ถึงห้าวันเลยนะคะกระทงอันนี้นะคะ
ต้อนรับท่าน ส่วนเก้าอี้ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า
เป็นใบระดู
เราจะไม่มาจัดให้
แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะมานั่งชม
ฝักบัวฝักบัวค่ะฝักบัว
ก็หยิบเก้าอี้มาได้เลย
เรียนเชิญเลยตรงนี้นะ
ได้เลยนะคะตอนนี้ก็จับจองที่นั่งได้เลยนะคะ
และอันนี้นี่อันนี้เอาอะไรเอาอะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
มาร้อยคะเนี่ยเมล็ดผักชีค่ะ
สำหรับเก้าอี้
เม็ดผักชี
ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากนะคะความคิดสร้างสรรค์จริงๆค่ะ
ค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานนะคะท่าน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สามารถที่จะไปซื้อกระทงนะคะได้ที่
ครับ
ค่ะ
เต็นท์ต่างๆที่มา
ครับมีทั้งกระทงท่านรับเป็นคูปองซึ่ง
เอาไอ้นี่มันค่ะ มาพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะโรงเรียนวัดตะเคียนเหนือนะคะยังไงขอคุยกับอาจารย์เลยนะคะ
คูปองเนี่ยผมแอบไปดูมาแล้วปลอมยากมาก
ก็คงไม่มี
อาจารย์คะวันนี้อาจารย์มาเป็นคณะกรรมการด้วยเหรอคะ
คูปองนะคะอย่างที่บอกอาจารย์เราไปทำบุญด้วย
ไม่ได้เป็นคณะกรรมการแต่ส่งกระทงเข้าร่วมประกวดค่ะ
ครับทุกครั้งที่มาออกไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการ
งั้นอาจารย์ต้องพาไปชมกระทงของอาจารย์เลยค่ะ
สมาคมชมรมนะครับหนึ่งทำอาหารมาเอง
อันนี้คือกระทงของโรงเรียนวัดตะเคียนเหนือนะคะ
ลงทุนเอง
ค่ะเป็นกระทง
มาขายเองด้วย
มาขายเองแต่ไม่ได้จับ
ที่ฉลองพุทธชยันตี
อ๋อพุทธ
เงิน
ค่ะมี
ยันตีสองพันหก
เงินทุกบาททุก
ความเป็นมาถ้า
ร้อย
สตางค์ชมรมคนรักเมืองมีนจะนำไปจัดสร้าง
ท่านดูให้ดีเมื่อหลังจากที่ท่าน พระเจ้าท่านตรัสรู้เรียบร้อยแล้ว
ศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟู
ท่านก็จะ มี
เด็กพิเศษมีนบุรีที่เรียกว่าพิเศษ
กับธรรมจักรกับวัตน
จำกัด
นะครับ
สูตร
อายุไหมคะอาจารย์
ท่านก็
มีอายุครับมีอายุเป็นเยาวชนเป็นเด็กชมรมที่อาจจะเป็นออทิสติกเด็ก
แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ ถ้าเรามองเห็นตรงนี้มันเหมือนกับสถูปที่เราเคยไป
ใช
ใช่เหมือนปฐมเทศนานะคะตรงนั้นคือ
พิ่การซ้ำซ้อน นะครับ
ก็เป็นการเริ่มต้นสร้างนะคะตอนนี้นะคะดู
สิ่งนี้เราจะเป็นลักษณะที่ว่าให้ให้
ท่านประธาน
ประชาชนได้เห็นว่า
ครับท่านประธานชมรมคนรักเมืองมีน
ขณะนี้เราต้องฉลองพุทธชยันตี เราจะต้องทำความดีให้กับให้เห็นที่ชัดเจนในเรื่องของ
ครับในขณะนี้นะครับก็
พุทธศาสนา
กิจกรรมแรกของงานสืบสานประเพณีลอยกระทงเมือง
สวยงามมากเลยค่ะใช้เวลา
สีขาว
มีนจิตทอง
นานไหมคะอาจารย์
ใช้เวลานะคะสองวันค่ะ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้
สองวัน
ค่ะ
ที่เป็นคณะอาจารย์ทำหรือว่า
เริ่มต้นขึ้นเรียบร้อยแล้ว
คณะอาจารย์คณะ
เด็กนักเรียน
ก็คือการ
อาจารย์ทำแล้ว
ร่อง
นำ
ริ้วขบวนเรือ
วัสดุต่างๆมาจากทางโรงเรียนที่เป็นใบตอง
ครับคือการร่องริ้วขบวนเรือซึ่งเป็นริ้วขบวนเรือที่นำน้องๆนางนพมาศหนูน้อยนพมาศ
ใบตองแล้วก็แล้วก็ ต่างๆ นี่ก็เป็น เมล็ดมะละกอนะคะ มะละกอแล้วก็
คณะกรรมการชมรมนะครับ
ต่างๆเหล่านี้ก็คือนำภูมิปัญญาชาวบ้าน
ประธานชมรม
ผสมผสานกับ
ท่านที่ปรึกษา
วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของเรา
ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ
ออกมาเป็น ตัวแมงดาตัวแมงดานะคะเรียกตัวแมงดาแล้วก็จับจีบ
ต่างๆนะครับมายังสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งกิจกรรมแล้วนะครับรวมทั้งการ
เรียกว่าหางหงส์อย่างเงี้ยนะคะ ลงมาผสมผสานกัน
สวยงามมากค่ะ
แสดงบนเรือด้วยนะครับน้องๆ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะขอขอให้อาจารย์โชคดีนะคะ
ที่มาจากการแสดงบนเรือก็
ขอบคุณค่ะ
แหมถ้าจะขึ้นมาการแสดงนะครับให้มาติดต่อนะครับที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืม
พญารำแพน อันนี้เป็น ชื่อของกระทงอันนี้ใช่ไหมคะ
นำเอาชื่อชุดการแสดงไปมอบให้ไว้ที่ด้านหลังเวทีจุดเครื่อง
ที่ไหนคะเนี่ย เป็นคณะนักศึกษา
ค่ะก็เรียน
เสียงด้วยนะครับ
ทำหรือว่าเป็น
เชิญตรงประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะท่านที่มีซีดีนะคะกรุณานำมา
อาจารย์ทำ คณะนักศึกษาทำนะคะคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์นี้คืออะไรเอ่ย
นี่แหละครับน้องๆที่แสดงบนเรือใช่ไหมเนี่ยคุณครูเอามาแสดงข้างบนนี้อีกสักหน่อยได้ไหม
เพราะตอนนี้เดี๋ยวเรือเขาจะล่องกลับแล้วนะค่ะท่าน
มารวมกันนี่ก็จะเป็นนกยูงที่ยิ่งใหญ่
ผอ. กศน.เขตมีนบุรี
นกยูงที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ครับท่านผอนำทีมมาเองเลยนะครับผอ
หางนกยูงเนี่ยทำมาจากอะไรคะเหมือนมากเลยอะ
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับผอครับถ่ายรูปก่อนก็ได้นะ
เป็นใบปาล์มครับเป็นใบปาล์มส่วนนี้เป็นใบเบิกฟ้าครับ
ค่ะแล้วก็ขอผอ.
อ๋อแล้วก็มาผสมผสาน
แสดง
ครับมาแสดงบน
กัน
ตรงตรงลายมันจะเป็น
นี้ก็ได้นะครับสำหรับน้องๆเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ยังว่างอยู่นะ
ดอกกล้วยไม้ครับ
ค่ะเลยละคล้ายๆลายของหางนกยูงนะคะ
ครับพื้นที่ยังว่างอยู่ อ่ะขึ้นมาเลยครับมาลูกหลานชาวมีนบุรีน้องๆจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
ทำนานไหมคะ จะแนะนำอะไรได้อีกไหมคะว่าเอ่อพวกนี้นี่เป็นอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยกำยานเหรอคะ
เขตมีนบุรีซึ่งเป็นคณะกรรมการเป็นคณะกรรมการร่วมการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะเดี๋ยวเราจะขอให้แสดง
ขอให้โชคดีนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเป็น
จากองค์กร
เราผ่านประเทศประเภทสร้างสรรค์มาแล้วนะคะคราวนี้ก็เป็นประเภทสวยงามนะคะเดี๋ยวจะไป
ในภาครัฐและภาคเอกชนนะครับชมรมสมาคมต่างๆได้ มาร่วมจัดจำหน่าย
เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่าประเภทสวยงามเนี่ยเป็นของที่ไหนกันบ้างนะคะ
ได้มาร่วมจัดจำหน่าย เครื่องดื่มและก็อาหาร ส่วนเรือที่จะล่องนะครับจะเป็นเรือขนาดเล็กที่ประดับไฟอยู่ที่ผ่านมาคุณหมอเห็นไหมครับ
เริ่มจาก ทางนี้ดีกว่าค่ะมีเจ้าหน้าที่อยู่
ค่ะ
อันนี้รับคน
อ๋อรับคนแล้วฟรีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
สวัสดีค่ะ อันนี้จากโรงเรียนอะไรคะ
ทีแรกจะเก็บสตางค์เราฟรีแต่ท่านจะบริจาคตัวนี้มีกล่องรับบริจาค
อันนี้เป็นอาจารย์ทำหรือนักเรียนทำคะ
อ๋อค่ะ
อยู่ นะครับรายได้ก็นำไปทำการ
อาจารย์ทำล้วนๆเลยนะคะ งานนี้นะคะ
จัด สร้างศูนย์การเรียนรู้
พักนักเรียนไว้ก่อน อาจารย์ชนอาจารย์นะคะจากโรงเรียนต่างๆอันนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างคะ
และฟื้นฟูเด็กพิเศษ มีนบุรีนะครับก็จะล่องตลอด
เทิดพระเกียรติในหลวง
ผมก็พูดไปว่าตลอดทั้งคืนแต่ก็จนกว่าคนจะหมด
ไม่ คนจะหมด
เน้นวัสดุ
นะ
ค่ะ
ธรรมชาติหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ล่ะว่าท่านจะไปเที่ยวสามจุดเนี้ย
แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัด
ทำแล้วทำนานไหมคะ
วัด
แสนสุข
กระทงเนี้ย
มหา
ที่นี่สวนเฉลิมพระเกียรติแล้วก็
ที่สวนเฉลิมพระวงศ์เก้า
สามวัน
ที่วัดบำเพ็ญเหนือ
ประกอบไปด้วยอะไรอาจารย์แนะนำเลยค่ะ
ท่านสามารถจะใช้บริการเรือนะครับซึ่งในอนาคตคุณหมอครับในการท่องเที่ยวทางน้ำแบบนี้ทางชมรมคนรักเมืองมีนจะได้พัฒนาบริเวณสองฝั่งคลองคลองแสนแสบ
แกะโดยแตงโมใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
ที่เรือจะล่องผ่านเนี่ยเป็น แหล่งการเรียนรู้เป็นทุ่งทานตะวันเป็น
แล้วก็ตัวกระทงก็ทำเป็น
จุดเรียนรู้ต่าง
แล้วยาวเลยใช่ไหมคะจากวัดเพ็ญเหนือถึงแสนสุขเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับเป็นจุดการเรียนรู้เป็นโครงการใน
เออแล้วก็มีการแกะสลักด้วยโชว์โชว์ฝีมือ
อนาคต
อ่า
ซึ่งอันใกล้นี้
แกะการแกะสลักเลยนะคะ
ค่ะ
ของชมรมคนรักเมืองมีน
ค่ะขออาจารย์โชคดีนะคะ
โดยท่านประธานชมรมคน
ครับ
อันนี้นะคะ
รักเมืองมีนนะคะท่านผอ.
ค่ะแล้วกระทงนี้จากไหนเอ่ยใครจะเป็นคนคุย
โรงเรียนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญสตรีศรีบำเพ็ญ
อ่าส่งเองหมายถึงว่า
วิทยาลัยเทคนิค
เป็นของประชาชนทั่วไปนะคะในหมวดของประชาชนทั่วไปคอนเซ็ปต์เป็นยังไง
มีนบุรีนะคะเทคนิคกาญจนาภิเษกมีนบุรีใช่ไหมคะก็มา
ครับ
บ้างคะ
ร่วมงานนี้ด้วยรวมทั้งวันนี้ที่เห็นการแสดงนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะจากกศน.มีนบุรีไม่ทราบว่าจะมีการแสดงบนนี้ได้หรือไม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงลานกว้างๆเนี้ยถ้าโอกาสอำนวยหรือว่าน้องๆพร้อมก็จะแสดงนะครับในโอกาสนี้นะครับสำหรับเก้าอี้ทางคณะกรรมการฝ่ายจัดบอกว่าท่านสามารถนำเก้าอี้มาใช้ได้นะครับ
ทำนานไหมเอ่ย สามวัน นี่ฟักทองเหรอคะ ฟักทองนี่แกะแล้วไม่เป็นไม่ไม่มีสีสันอะไรหมายถึงว่ามันไม่ดำมันไม่อะไรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่มาแล้วนะคะเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้างของประชาสัมพันธ์นะคะ
เคล็ดลับ
สามารถที่จะยกขึ้นมาแล้วก็เรามีผ้าเช็ดให้อยู่นะคะท่านก็ยกมาแล้วก็มานั่งได้เลยนะคะจับจองได้นะคะตอนนี้นะคะที่มาถึงแล้วนะคะ
กี่วันเสร็จ สามวันเสร็จนะคะ ยังไงขอให้โชคดีนะคะ
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะท่านที่จะซื้อกระทงแล้วก็ซื้ออาหารเพื่อจะทานนะคะก็เรียนเชิญไปซื้อ
โอ้โห มานี่เลยค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็ประชาชน คนของเองนะคะ
คูปองนะคะ ซึ่งคูปองที่ด้านด้านตรงกลางนะคะ
อันนี้คอนเซ็ปต์เป็นอะไรคะ
ตรงกลางตรงที่เห็นมีไฟอยู่นะคะจะมีจุดจำหน่ายคูปองอยู่
นาคราช ใช้เวลาทำนานไหมคะ อาทิตย์หนึ่ง
ท่านสามารถนำคูปองนั้นไปซื้ออาหารแล้วก็ซื้อสิ่งของที่มา
นี่เป็นใบตองสดหรือเปล่าคะ และมีเคล็ดลับอะไรทำให้มันสดจนถึงเป็นอาทิตย์เนี่ย
จำหน่ายในงานได้นะคะขออนุญาตที่ประธานให้ทราบนะคะ สาเหตุที่มีการขายคูปองเพื่อที่จะเอาเงินในส่วนนี้นะคะ ไปสร้างศูนย์เรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษนะคะ
ทำกันกี่คนคะเนี่ย คนเดียว
ซึ่งวันนี้ได้มีการ
อาทิตย์หนึ่งคนเดียวโอ้โหเก่งมากเลยนะคะเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมากเลย
ทำ ข้อตกลงกันนะคะ โดยที่จะตั้งที่ตรงข้างสิบสามเหรียญนะคะ
อันนี้เหมือนกับบาทไทยนะคะ
โดยท่านเจ้าของโรงน้ำแข็งเอเชียไอซ์นะคะ
คอนเซ็ปต์
คุณริจัวแซ่เฮงนะคะ ก็ได้มอบสถานที่ตรงนั้นให้เป็นสถานที่สร้างศูนย์เรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษนะคะค่ะ
ความหมายดีนะคะค่ะยังไงขอให้โชคดีนะคะ
หนุ่มไม่มีอะไร มาเสียบมาหนีบมาอะไรไม่มีแล้วจะอยู่
ค่ะตอนนี้นะคะคงจะถวิล
ค่ะสวัสดี
จาก
นางสาววชิรา
ค่ะ
ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะวันนี้ขออนุญาตมาเที่ยวชมของเขตงานงานของเขตมีนบุรีบ้างนะคะ
พรอาริชาตินางสาวพิทยรัตน์ดุลยเสนีนะคะ ชุดที่สองก็เป็นชุดจุนสาหรีนะคะ
มาชมกระทงค่ะต้องขอคุยกับคณะกรรมการว่าใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินคะ
โดยเด็กหญิงปกเกตแจ้งฮิรัน เด็กหญิงไอเจริญประกอบ
เอ่อเราจะมีการประกวดเป็นสองประเภทนะคะ
เด็กหญิงวิสุตาปะอิกูลเด็กหญิงพนิดาจันทานิต
ประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทความคิดสร้างสรรค์
เด็กหญิงวิลาวันชัยสิทธิ์ เด็กหญิงชัชยา
สำหรับเกณฑ์ในการประกวดนั้นเราได้มีการพัฒนามาหลายปีนะคะโดยที่
วงศ์วีระไพบูลย์และชุดที่สามนะคะ ชุดมโหรีอีสานนะคะ
ได้รับเกียรติจากท่าน
นำโดยเด็กหญิงนาฏอนงกำทวินเด็กหญิง
ประธานสภาวัฒนธรรมท่านวิรัตมีชัยนันท์นะคะ
ชวิสาปะอิกูล เด็กหญิงวรันทรบุญมาล่าเด็กหญิงสิริลักษณ์จันคงวงศ์
ให้ให้เกียรติกับวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานคร ในการเป็นเจ้าภาพ
เด็กหญิงอริสราสีแก้ว และเด็กหญิงปพิชยาใจงามดีนะคะ
ตัดสิน การประกวดกระทงนะคะสำหรับเกณฑ์เนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่เรื่องของความสวยงามนะคะความประณีตในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
อีกสักครู่หนึ่งคงจะเป็นการแสดงบนเวทีนะคะ
เราเน้นในเรื่องของวัสดุที่ย่อยสลายได้ ไม่ทำลายมลพิษนะคะ ไม่ทำลายมลภาวะต่างๆ
ค่ะตอนนี้นะคะการแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะโดยศูนย์เยาวชนมีนบุรีนะคะ
แล้วก็ ตัวที่ เรา เป็นเรื่องของ
ชุดแรกจะเป็นชุดรำวรเชษฐ์นะคะ
ของของขนาดนะคะเรื่องของขนาดเรื่องของรูปร่าง ความสูงเรื่องของการ สมดุล
ค่ะ
ท่านจะเห็นตรงนี้นะคะเราเตรียมไว้สำหรับ
ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะท่าน
ทดลอง
อาทดลอง
ที่มางานแล้วยังไม่มี
ว่าสามารถลอย
ว่าสามารถลอยได้
ที่นั่งนะคะก็เรียนเชิญนะคะเก้าอี้ที่
หรือเปล่า
อ๋อ
ค่
นั่งนะคะ
นี่อันนี้ก็
ะ
สามารถที่จะนำ
สำคัญใช่ไหม
ค่ะ
มาได้
คะว่า
ใช่ค่ะ
นะคะนำมานั่งตรงนี้ได้นะคะ
ว่า balance หรือเปล่า
ค่ะอีกอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือผู้เข้าประกวดแต่ละท่านนะคะจะต้อง
เรียนเชิญทุกท่านนะคะหลังจากลอยกระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ
present ว่ามีแนวคิดอย่างไรในการที่ประดิษฐ์กระทง ลักรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะคะในแต่ละส่วนองค์ประกอบเนี่ยเขาหมายถึงอะไรส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรม
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราจะมีเรือล่องนะคะจาก
ลอยกระทงอย่างไร นะคะ
น่าสนใจมากเลยนะคะยังไง
สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าไปที่วัดแสนสุขและไปที่วัดบำเพ็ญเหนือนะคะค่ะเรียนเชิญบนเวทีได้เลยค่ะ
เห็นใจกับคณะกรรมการนะคะเพราะว่า กระทงนี้สวยๆแล้วก็ความหมายดีๆกันทั้งนั้นนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จจากจุดประกวดกระทงนะคะเราก็เดินเข้ามาภายข้างในยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะเข้าไปชมภายในงานว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างก็มาเห็นป้ายนี้ค่ะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูกำลังจะมาถึงที่นี่นะคะยินดีด้วยนะคะเขตมีนบุรีนะคะแล้ววันแล้วว่างๆจะมาใช้บริการไปค่ะไปคนชมข้างในกัน เริ่มคึกคักแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในข้างในเนี่ยนะคะเรามีอะไรกันบ้างเมื่อกี้เห็นเราเรานะคะว่ามีตุ๊กตาน่าจะต้องมีรายการเอ่อโคมสอยดาวอะไรอย่างนี้นะคะเราไปดูกัน
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เจอแล้วค่ะกิจกรรมยอดฮิตนะคะก็คือการปาเป้าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสนุกสนานกันขนาดไหนนะคะ และตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาที่จะมีการประกวดแล้วนะคะคุณผู้ชมอยู่บริเวณหน้าบริเวณหน้าเวทีนะคะ สืบสานประเพณีลอยกระทงกลิ่นอายประเพณีเมืองมีนท้องถิ่นนะคะจัดโดยชมรมคนรักเมืองมีนร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลอยกระทง พ่อค้าและประชาชนนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เป็นยังไงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะขอแยกขบวนเขามานะคะเพื่อจะไปวัดแสนสุขก่อนเพื่อไปดูกิจกรรมที่นั่นว่ากิจกรรมที่นั่นมีอะไรบ้างเราไปชมด้วยกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณหน้าวัดแสนสุขแล้วแต่ต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆด้วยถ้าจะโดยสารมาทางเรือคงจะต้องงดนะคะเพราะว่ามีการประสานงานที่ผิดพลาดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องท่าเรือนะคะคือเขาทำท่าเล็กมากเป็นท่าไว้ไว้แค่สำหรับลงมาลอยกระทงนะคะซึ่งมันไม่สามารถที่จะ ให้เรือใหญ่มาเทียบท่าได้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในวัดได้นะคะแต่ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จัดงานได้อลังการพอสมควรนะคะก็จะมีประชาชนจำนวนหนึ่งนะคะให้ความสนใจที่จะมาลอยกระทงนะคะยังไงเดี๋ยวเรากลับไปตลาดน้ำขวัญเรียมของเราดีกว่านะคะว่าตลาดน้ำขวัญเรียมเราเนี่ยตอนนี้คึกคักขนาดไหนแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวกลับไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปไปยังตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะเพราะว่าได้เสร็จสิ้นภารกิจสองจุดแล้วก็คือที่เทศบาลเขตมีนบุรีแล้วก็วัดวัดแสนสุขซึ่งวัดแสนสุขก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าไม่สามารถขึ้นท่าได้เพราะว่ามีข้อผิดพลาดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องท่าที่ที่รองรับคนนะคะมันเล็กมากไม่สามารถขึ้นได้ก็เลยกลับตลาดน้ำขวัญเรียมในระหว่างทางนี้เองนะคะก็เจอคนที่มาจากตลาดน้ำบอกว่าตอนนี้คนกำลังเยอะมากเลยคึกคักมากเลยยังไงเราจะรีบกลับไปดูนะคะว่าตลาดของเราเนี่ยคึกคักกันขนาดไหนแล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงท่าน้ำของตลาดขวัญเรียมของเราแล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นจะเห็นได้ว่าประชาชนนะคะคับคั่งมากอย่างที่น้องๆเขาบอกตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าตอนนี้คนเริ่มมากันเยอะแยะแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกันนะคะ แล้วเราก็ไปชมบรรยากาศภายในตลาดของเราว่าคึกคักและสนุกสนานขนาดไหนเจอกันค่ะ
เอวได้ด้วย